ที่เห็นเด่นชัดเลยนะคะก็คือชุด F150 Spider มีแผ่นอะคริลิกด้านหลังนะคะ ไฟรูปตัว C กระจังหน้าขนาดใหญ่ค่ะ FORD Ford สีแดง แล้วก็ไฟ Mustang Style เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะคะ ไฟ Mustang Style มีครีบฉลาม 3 ครีบพร้อมกับ Daylight ตัวนี้เป็น วงแหวนมีวงแหวนแล้วก็มี Blue Eye ตาสีฟ้านะคะ แล้วก็มีไฟ LED ตรงคำว่า Ford ตรงกระจัง ที่มีขนาดใหญ่ ตัวนี้กระจังมีขนาดใหญ่ทำให้ระบายความร้อนได้ดีนะคะ แล้วก็ตัวไฟ ทำให้เกิดความสว่าง เวลาลูกค้าเดินทางไกลทำให้เกิดความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้เดิมๆไม่มีไฟตัดหมอกมาเราติดตั้งเพิ่มเติมให้ แข้งกันหินนะคะข้างล่างตัวนี้ก็เป็นสีแดงลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากเป็นสีแดง สีบรอนซ์เงินหรือสีขาวสีดำเลือกได้เลยนะคะ ตามที่ลูกค้าชอบ ตัวนี้เราติดสกู๊ปขนาดใหญ่ให้เป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดดำด้านแล้วก็มี รูปแรด สีแดง ก็สวยไปอีกแบบ เรามาดูด้านข้างกันเลยค่ะ คิ้วล้อตัวนี้เป็นแบบไม่มีหมุดนะคะ ยางเป็นยาง all terrain Maxxis AT นะคะ ตัวนี้เป็น ละ ขีบ แม็กเป็นขีบสีแดง แต่ถ้าลูกค้าอยากเลือกเป็นขีบสีบรอนซ์เงินก็สามารถ request เข้ามาได้ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีค่ะ กันสาดเราติดให้ 4 ชิ้น เบ้ามือเปิดลายกราฟิกด้านข้างเราติดตั้งให้ตามที่ลูกค้า request มาอาจจะเป็นชื่อ หรือ ตัวบริษัท ก็ request มาถ้าไม่ชอบคำว่า Raptor หรือ Ranger ตัวนี้เราติดเป็นคำว่า Ranger นะคะ มาดูต่อ roll bar roll bar เป็นของ Outlander นะคะ ตัวนี้ ไฟท้ายเป็นรูปตัว C ด้านหลังติดสติ๊กเกอร์คำว่า Raptor ตัว กันชนท้ายเป็นงานของงานคิงนะคะ งานค่อนข้างดีมาก ๆ เลย แล้วก็ มีห่วงโอเมก้า มีห่วงลากจูง แล้วก็มีหัวบอลด้วย กระบะ liner เป็นของแท้ของฟอร์ดเลยค่ะ ตัวนี้ ตัว roll bar นะคะ เป็นแบบสี่ขาแบบยาวเหมือน Hummer มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วย นะคะ ตัวนี้ดูรอบๆกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวนี้จำหน่ายอยู่ที่ 752,000 บาทค่ะ เป็นกระบะ4ประตูที่ราคาถูกที่สุดในตอนนี้ ถ้าใครสนใจก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะคะ ประมาณนี้เลย ด้านในไม่ได้เป็นเบาะหนัง เราติดตั้งเบาะหนังเพิ่มเติมให้นะคะ ตัวนี้ก็เตรียมส่งมอบให้ลูกค้าเลย นี่แบบนี้เลยเบาะหนังนะคะ ตัวนี้ตัว พวงมาลัยก็มี ปรับเปลี่ยนเครื่องเสียงนะคะ มัลติฟังก์ชันเราก็มีครบ EBD ABS เราก็มีครบนะคะ เพื่อความปลอดภัยเพราะพวงมาลัยเป็นแบบ power แบบผ่อนแรงนะคะ เบาะหนังเราก็ทำด้านข้างให้ด้วย ถ้าใครสนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ด้านหลังก็ค่อนข้างกว้างมาก ๆ เลย ประมาณนี้ตัวนี้ก็มีตัวล็อกเด็กด้วยนะคะ เราสามารถบิด เด็กไม่สามารถเปิดออกมาได้นั่นเอง ก็ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ